ณช่วงเวลาและโอกาสต่อจากนี้ไป เราขอจูงมืออันสูงเกียรติของบรรดามิตรรักแฟนเพลงและท่านผู้ชม ที่ติดตามรับชมผลงานการแสดงด้านหน้าเวที ร่วมสนุกสนานกับพวกเราทีมงานในค่ำคืนวันนี้ ขอบคุณ เจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร ขอบคุณกำนันผู้ใหญ่บ้านโคสักโคศกนักจัดรายการ ดีเจ ที่มีส่วนร่วมในการเชียร์ด้วยดีมาโดยตลอด ขอบคุณทางเจ้าภาพ ที่มอบความไว้วางใจ ที่ติดต่อไว้ไม่ว่าจะเป็นในกรุงบ้านทุ่งแดนไกล เราพร้อมที่จะเดินทางไปรับใช้ทั่วทุกสถานที่ บ่อยครั้งการแสดงของเราเสียงอาจจะแหบแห้งไปบ้าง หวังว่าคงจะได้รับการอภัยณโอกาสต่อจากนี้ไปครับเราขอจูงมืออันสูงเกียรติของบรรดามิตรรักและแฟนเพลงตลอดจนท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีเสียงปรบมือให้การต้อนรับกับวงดนตรีสืบสานตำนานเพลงลูกทุ่งกับทีมงาน เอ็น อาร์ คอมโบ้ ติดตามรับชมได้ณบัดนี้เชิญครับ
ครับเชิญนางรำครับไหว้ครูโอกาสนี้ ขอคารวะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณสถานที่ตรงนี้ จากทีมงาน เอ็น อาร์ คอมโบ้
น้องน้องดาวนะฮะ
รำวงย้อนยุค
ยายจะกลับบ้านแล้วนะครับมาพบยายด่วน ครับ
รำวงแบบไทยๆเราย้อนไป ในอดีตสักสี่สิบห้าปี พวกเราทีมงาน เอ็น อาร์ คอมโบ้ ภูมิใจที่ได้สืบสานวัฒนธรรมไทยที่ดี โดยเฉพาะได้มีส่วนหนึ่งในการฉลอง หนึ่งร้อยสามปีศรีมหาโพธิ์ ในนามทีมงาน เอ็น อาร์ คอมโบ้ กราบขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลศรีมหาโพธิ์ท่านนายกประเทือง สุขสุมิตร ให้ความเมตตากับพวกเรา อย่าลืมครับอยากจะสนุกสนานกับพวกเราบัตรธรรมดาสิบบาทรอบเหมา สามร้อยบาท จังหวะอะไรเขียนมาครับ เราจัดให้ท่าน ลุงป้าน้าอาคุณหนูคุณน้องเต้นได้ทุกคน ดูลีลา นางรำแต่ละนาง บางนางไม่ได้ทานหอยอาจจะจ่อยก็สักนิดหนึ่ง บางนางทานหอยเยอะอาจจะอ้วนบ้าง แต่รูปร่างของเธอก็น่าดูน่าชม น่าเอาไปดมถึงที่บ้าน สนุกสนานแบบไทยๆ พวกเราภูมิใจ เอ็นอาร์คอมโบ้ นำเสนอ นี่คือการถวายครู และคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับรอบนี้ อย่าลืมครับพี่น้องสนใจโทรสอบถามครับงานเล็กงานใหญ่ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก ห้า ศูนย์ บ้านหนองโพรงตำบลหนองโพรง อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี นี่คือการไหว้ครูครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณบริเวณตรง ลายพระหัตถ์ สามรอบต่อไปนี้เป็นสามรอบปฐมฤกษ์ ฟรีครับถ้าใครอยากจะสนุกสนานกับพวกเราฟรีครับสามรอบรอบปฐมฤกษ์ครับ
เจ้าแวววิ่งวอนวานเจ้าแวววิ่งวอนวานแล้วจุงลูกจุงหลานแล้วกันมาเป็นแถว เอ็นอาร์คอมโบเล่นแล้ว เอ็นอาร์คอมโบเล่นแล้วเธอเป็นแถวลงเล่นกันก่อนละท่านผู้ฟังอาจจะด่วนตัดร้อนละท่านผู้ฟังอาจจะด่วนตัดร้อนนะทำไมถอยหลังลุกสนุกเฮฮา เล่นแล้วครับท่าน เล่นแล้วครับท่าน
ใช่ไหม
เล่นแล้วครับท่าน เอ็น อาร์ เอ็น อาร์ เล่นแล้ว
โยกไปโยกไปฮะ
เล่นดีลวดลายยิ่งนักเล่นดีน่ารักแล้วก็ต้องเอ็นอาร์หนุ่มสาวแก่เท่าทั้งสิ้นละหนุ่มสาวแก่เท่าทั้งสิ้นได้ยินเอ็นอาร์แล้วก็ต้องร้องออส่งเสียงให้สำเนียงได้ยินเลยส่งเสียงให้สำเนียงได้ยินว่าเอ็นอาร์เขามาเสียงคนแก่แกร้องด่าว่าเสียงคนแก่แกร้องด่าว่าไอ้สิงเท่านี้นะเสียงทำไมดีจริงเล่นแล้วครับท่านเล่นแล้วครับท่านเล่นแล้วครับท่านเล่นแล้วเอ็นอาร์เล่นแล้ว
เยอะ ขอให้มีความสุขครับ
เล่นดีหรือว่าไม่ดีเล่นดีหรือว่าไม่ดีอยู่ที่น้องพี่เราช่วยเชียร์หน่อยนะใครถามบอกว่าเล่นดีใครถามบอกว่าเล่นดีถ้าพูดอย่างนี้รักสิ้นชีวา
ขอมอนิเตอร์คีย์บอร์ดขึ้นหน่อยครับมอนิเตอร์คีย์บอร์ด
เล่นแล้วครับท่าน เล่นแล้วครับท่านเล่นแล้วครับท่านเอ็นอาร์เอ็นอาร์เล่นแล้ว เล่นดีลวดลายยิ่งนักเล่นดีน่ารักแล้วก็ต้องเอ็นอาร์หนุ่มสาวแก่เท่าทั้งสิ้นละหนุ่มสาวแก่เท่าทั้งสิ้นได้ยินเอ็นอาร์แล้วก็ต้องร้องออส่งเสียงให้สำเนียงได้ยินเฮ้ยส่งเสียงให้สำเนียงได้ยินเฮ้ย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 เอ็นอาร์เขามาเสียงคนแก่แล้วแกร้องด่าว่าเสียงคนแก่แกร้องด่าว่าจันเจ้านี่นะเสียงทำไมดีจริง เล่นแล้วครับท่านเล่นแล้วครับท่าน เล่นแล้วครับท่านเอ็นอาร์เอ็นอาร์เล่นแล้ว ชุบ ชุบชุบห้าหก ห้า ห้าครับ
รอบที่หนึ่งผ่านไปครับ รอบที่สอง ปฐมฤกษ์ครับยังฟรีอยู่
ยกกันต่อครับในจังหวะรำวงรอบที่สองครับ
รอบปฐมฤกษ์ขอให้มีความสุข
นะโมนะโมพุทธายะ ขอมนต์จากพระมาลงหน้าหน้าทองสาวเห็นและให้ใจเต้นและติดตัก เห็นหน้าลูกรักยืนตะลึงและจ้อง ถูกใจ ไฟปองถูกใจ ไฟปองหาแฟนไม่คล่องต้องลองสักที ตัวนะท่านเทวาเมตตา ตัวโมกรุณาพุทธาปราณี ตัวยะให้เอ็นดูเรานั้น ดวงจิตผูกพัน ไม่นายไม่นี้เขียนใส่ฝ่ามือเอาเป่าลงสามที เขียนใส่ฝ่ามือ
ใส่ฝ่ามือแล้วเป่าลงสามที
แล้ววางลงที่ระหว่างอยู่คงคำนะโม นะโมพุทธายะ ขอมนต์จากพระมาลงนะปัทมัง ตาเพอย่องเข้าไปให้ไกล แล้วแกล้งลองใจมือไวๆดูบ้าง เอื้อมมือเอาลูบหลัง เอื้อมมือเอาลูบหลังเดี๋ยวแม่ก็นั่งส่งตาหวานหวานใครคิดละใช้นะหน้าทองใครๆจะทดลองจงมองเหตุการณ์แม่ลองแล้วสาวลองทำหน้าความ จงลูกคำตรวจดูมีดและควานเดี๋ยวแม่เอ็ดอึง ก็คงถึงคานเดี๋ยวแม่
เดี๋ยวแม่เอ็ดอึงก็ทงถึงคลาน
ตา หัวพังกลับบ้านจากว่าไม่เจอ
รอบที่สองนะฮะ
ต่อไปรอบที่สามครับ
รอบที่สามนะฮะ
รอบปฐมฤกษ์อ่ะ
เรื่อยๆครับ เป็นน้ำจิ้ม ให้ท่านได้เริ่มสนุกกันก่อนครับ เอาขอเสียงคนหนุ่มหน่อยเร็ว เยี่ยมมากครับเฮ้ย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 
ก็จริงนะสาวสาวก็จริงนะน้องฉันยืนมองที่ร้องไห้เดียวพอสบตาแป๊บเดียวก็มาร้องเกี่ยว
ชก มาแบบกุมารเลยฮะวันนี้
อยากรู้ว่าบ้านอยู่ไส ตามไปแล้วแม่พ่อ
มอนิเตอร์คีย์บอร์ดหน่อยครับ
ได้ดอกลอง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 สาวเอาไว้กลางกลางคืน มองลายที่แก้มของน้องอยากลองต้องมีลาย
มอนิเตอร์คีย์บอร์ดขึ้นหน่อยครับ
ต้องรับรองไม่เป็นอื่น บ่มีจักคืนก็ยอมให้ชื่นจนตาย
เอาขวัญใจหมู่เก้าเข้ามาด้วย
สวยก็จริงนะสาวสาวก็จริงนะน้องฉันยืนมองที่ร้องไห้ มองสบตาแป๊บเดียวก็มาร้องเกี่ยว ผู้ว่าบ้านอยู่ไส ตามไปแล้วแม่พ่อของห่วงแม่เป็นห่วงยังบ่ได้ดอกหลอกก็ร้องจะหลอกหลอกสาวเอาไว้กลางกลางคืน มองลายที่แก้มของน้องอยากลองต้องมีลาย อยากได้ตัวน้องต้องรับรองไม่เป็นอื่น บ่มีจักคืนก็ยอมให้ชื่นจนตาย กราบสวัสดีทุกทุกท่าน ดูคุณคุณหน้าคุณตานะคะโดยเฉพาะหมู่สามนะคะ
เอา ขอเสียงหมู่สามดังๆหน่อยเร็ว โอ้โหขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
บัตรธรรมดาจัดให้ครับท่านนายก
นะฮะเป็นรอบเหมาของท่านอบต
ดงกระทงยาม
บ้านดงกระทงยาม
นะ
ไทยพวนพวกเฮาเด้อ
เออ
เหมาสามรอบ
รำวงย้อนยุค
รำวงย้อนยุคครับเออ
ฮึบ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  รำวงรำวงฮะ เฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบ
มีอะไรก็ดีได้มีมีกันแล้ว
กระเบนหลุด
ฟังแล้วสัญญาณจากสาวไม่มีกันแล้วก็ ว่าคนอะไรน่าดูได้กลัวไม่ถู เกิดไม่เกิดตอนเราไม่มีเมียคุ้มเราไปซุ่มอยู่ไหนแล้วทำไม
เฮ้ยเฮ้ย
ของใครถูกใจท่านนักเออจะได้ทำไมเพิ่งเจอน่าจะเจอเธอก่อนวันเขาตีตาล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 า กุมารยังนุ่งผ้าไม่เป็นเลย
โอ้วันนี้มีแต่คนสวยสวยมีแต่ชุดงามงาม คนอย่างงามปลาล่ำปลาเหลือชุดก็งามปลาล่ำปลาเหลือ คนไหนลีลาดีเดี๋ยวรับรางวัลจากท่านนายก
หล่อดีอะไรก็ดีจะได้ไม่ดีที่มีเมียแล้วหล่อจังว่าถึงยังอยากแซวถึงมีเมียแล้วเอาอย่าเอาอย่าอย่าเคืองนะโทสิบคำแล้วไม่ดีไม่อยากอยู่พันระยา ใจแล้วไม่ใช่ลูกจันทร์นะมีสิทธิ์จะฟันมันธรรมดาของดีถึงเป็นดากเดนแม้มีด่างดวงแต่ดีมีราคาของใครเราไม่เอาหรอกอาถ้าเลิกเมียบอกมาจะพาไปวัดดวงลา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 
โอ้โห เยี่ยม
อบตบ้านดงกระทงยางนะฮะพี่น้องไทยพวน ทุกท่านครับร่วมสนุกสนานนะฮะ
ดีอะไรก็ดีจะได้ไม่ดีจะมีเมียแล้วหล่อจังว่าฉันอยากอยากแซวที่มีเมียแล้วก็เหอะก็เหอะ ก็คนอะไรนะดูได้ผัวได้คู่ไม่เกิดไม่เกิดตอนเราไม่มีเมียคุ้มแล้วไปซุ่มอยู่ไหนทำไมเพิ่งเจอมาดแมนแฟนคงปลอดภัยผิวพรรณของไทยถูกใจฉันละเธอจะได้ทำไมเพิ่งเจอน่าจะเจอเธอก่อนวันเขาตีตราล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 า
ต่อไปรอบที่สองอบตบ้านดงกระทงยามเหมานะครับเหมาไว้สามรอบอ้าวรอบที่สองครับท่าน ขอให้สุขภาพแข็งแรงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่งานร้อยสามปีศรีมหาโพธิ์
ใจนางและมันดังทางรถรังคดเหลือจากคะเนเจ็บปวดใจจังทั้งชอบยังเจอผู้หญิงลวนเล ใจนางคล้ายทางรถเมล์รักไม่ถ่ายเทไม่เห็นจริงหรือว่าลูกสวยจะเล่นรักรวยยิ่งใจพี่มันอยู่ไหนหนูนาใจพี่นั้นอยู่ในทางรถ
เซ็กซี่ต่างหาก
ใจมันรักหนักกำลังหนักแต่ยังแบนเล่นอยู่แต่บึ้งแล้วคงไม่ถึงปลายทาง บนถนนใจของนางแบนตลอดทางไม่ตกได้เราที่หายท้องเข้าไป ด้วยใจยอดหญิงคนเลจะถึงได้ละแม้ใจคือตรงอยู่ดงและเขาป่านาสวนถึงจะยากจนและบนถิ่นเจริญก็ขอเชิญชวนบูชารักเจ้านานวลและแม้นวลติดลมไม่ขอห่างขอกอดตรงใจยอม ลาแอบนางอวบยิ้มรถรา ใจนางแล้วมันดังทางรถนั่งคดเหลือจากคะเนเจ็บปวดใจจังย้ำยอกใจยิ่งเจอผู้หญิงรวนเรใจนางคล้ายทางรถเมล์ร้องไห้ใจเทไม่เห็นจริงบอกว่าลูกสวยจะเล่นรักตัวยิ่งใจพี่อะไรอยู่ไหนนอนางใจพี่นั้นเปรียบดังรถ บรรทุกรักหนักเต็มหลัง ยางแบนและลิ้วตะบึงและคงไม่ถึงปลายทางวิ่งบนถนนใจของนางแสนตลอดทางไม่ต้องได้ขี่รถที่พงวิหมายของความไป ด้วยการยอดหญิงคนเลย ใจละแม้ใจซื่อตรงอยู่ตรงเขาป่านาตวนและถึงขายากจนและพ้นถิ่นจะเราพี่ก็ขอเชิญชวนผู้ชายรักเจ้านานวลแม้จนสิ้นลมไม่ขอห่างขอกอดใจและมอบไว้เคียงข้างแนบนางตัวกินลมรา
ต่อไปเป็นรอบที่สามรอบ
อยากจนจากชลบุรี สงสารพี่หน่อย อย่าให้พี่เฝ้าลงคอยรักนานพี่หน่อยมาเกี่ยวก้อยกันเถอะ ถึงพี่จนแสนจนเงินสดทรัพย์สินอยู่เสมอพี่จะอุตส่าห์เลี้ยงตัวเธอฟังเพลงกี่เบอร์ขอเธอจงเห็นใจ พี่ช้ำชอกออกจากเงินทน ได้เงินสดต้องทนออกไป พอสิ้นรักบอกสิ้นใจมาเจอเจ้าใหม่ไม่ทำเท่าไรก็รักเธอ ใจที่มันน่ารัก ยินมาบ้างไม่อยากจะเจอมาเจอน้องมองตัวเธอจิตใจบังเพ้อหลงรักเธอคนเดียว รักน้ำเข้ม ใจคมเข้มก็จงอย่าทอดพี่ ขอน้องรองเพื่อชนบุรีและเจ้าปราณีพี่นี้ไม่ห่างไกล แม้เด็กสุดสงสารเป็นนักร้องก่อนร้องไป ให้น้องร้องเพลงเอาใหม่หาที่จะไปคงสนใจกันนะเธอ ขอบคุณร้านลาบเป็ดนะฮะข้อความเมามาขอบคุณครับ